ลองน้ำที่หนึ่ง เจ้าปู่กกต้องครับปล่อยมาครับ อีกครับ อีกครับอีกครับเจ้าปู่กกต้องอีกครับ อีกครับอีก พอครับพอ นิ่งไว้นะครับนิ่งไว้นะครับ เที่ยวที่สิบหกรอบรองชนะเลิศ อ่าเดี๋ยวครับสองไหลครับสองไหล เอาไงครับ ลองน้ำที่สี่ปล่อยมานิดนึงครับ นิดเดียว พอครับพอ เที่ยวที่สิบหกรอบรองชนะเลิศล่องน้ำที่หนึ่งเจ้าปู่กกต้องหกเซียนภูเทวดาเข้าระหว่างฝั่งไทยกับธงสีเหลือง ล่องน้ำที่หนึ่งกับสองปล่อยมานิดนึงครับ พอสองพอครับสองพอ หนึ่งครับหนึ่ง พอครับพอ หยุดครับหยุด ลองน้ำที่สองเข้าระหว่างธงสีเหลืองกับธงสีแดง
แม่มูลชีเรือดีอีสาน
สามปล่อยนิดนึงครับ
ยมลังไหล
ถอยครับถอยถอยโทษทีครับถอยครับ
เชื่อมเหนือบ้านไทย
น้ำมันไหลนะครับ
แสงไกลน้ำโขงโยก
พอ
แม่ตาปีเรือดีเรือชาย
ล็อกไว้นะครับ
จากเมืองใต้
ลองน้ำที่สามเจ้าทาราธิดาพาขวัญเข้าระหว่างธงสีแดงกับธงสีน้ำเงิน ลองน้ำที่สามถอยนิดนึงครับ มันไหลครับ
เสียงกองขยับ
เผื่อไหลหน่อยนะครับ อีกนิดครับ อีกอีก อีก อีก อีกครับ ดึงกลับอีกครับพอครับพอ ลองน้ำที่สี่ จากกิจนาวาพารุ่งเรืองรีไซเคิลนะครับเข้าระหว่างธงสีน้ำเงินกับฝั่งสปปลาวลงพายลง เอาครับโชคดีนะครับหนึ่งสองเข้ารอบชิงนะครับ ที่หนึ่งที่สองเข้ารอบชิงโอ้โหจำกันครับเต็มที่แล้วครับ ขอบคุณครับ
ออกพรรษานาวางามเด่น คืนเดือนเพ็ญเย็นล้อลมหนาวเทศ ศกาลวันแข่งเรือยาว มาหนุ่มสาวช่วยเป็นแรงใจ ไม่เหนื่อยไหมจำพายเหนื่อยไหม พ่อยอดชาย
ต่อไปนะครับจะเป็นการแข่งขันเรือเที่ยวที่สิบเจ็ดรอบรองนะครับ มีเรือเข้าทำการแข่งขันสี่ลำ ล่องน้ำที่หนึ่ง เจ้าพ่อทองดำร่องน้ำที่สอง นางสาวสร้อยฟ้า ร่องน้ำที่สามนางพญาศรีโคตร ร่องน้ำที่สี่ กิ่งเพชรนาวา เชิญ เรือทั้งสี่ลำเข้าจับทุ่นได้ครับ
จมน้ำท่าพลาดชิงรอบสองแพ้ไม่ถอยไม่ถือคนมอง พาย
ร่องน้ำที่หนึ่งเจ้าพ่อทองดำร่องน้ำที่สองนางสาวสร้อยฟ้า ร่องน้ำที่สามนางพญาศรีโคตรร่องน้ำที่สี่กิ่งเพชรนาวา
หน่อยน้ำในโหลยาดอง
พร้อมแล้วเชิญท่านเข้าจับทุ่นได้เลยนะครับเพราะว่าเรือขึ้นมาครบแล้วนะครับ ถ้าท่านแข่งเร็วท่านก็จะมีเวลาพักผ่อนนะครับเพื่อจะได้เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศนะครับ ในเที่ยวที่สิบเจ็ด เรือที่เข้าทำการแข่งขันสี่ลำนะครับ จะคัดเอาที่หนึ่งและที่สอง ไปสู่เที่ยวที่สิบแปดคือรอบชิงชนะเลิศนะครับ ประเภทเรือสิบสองฝีพาย